ทำไมหมอกับพยาบาลเจอผีเยอะจัง เอ้า ก็โรงพยาบาลมีคนตุยทุกวันนะครับ เขาก็ turn เป็นพลังงานบางอย่างให้บางคน sense ได้ โอ้แต่เคสนี้แปลกเล่าให้ฟังดีกว่า ตอนนั้นอยู่เวรครับ โรงพยาบาลลำพูน ไม่บอกวอร์ดดีกว่าแต่คนพื้นที่จะกลัว น่าจะสักประมาณห้าทุ่มได้แล้วครับ เพิ่งใส่ tube เตียงหนึ่งเสร็จ ก็มานั่งเขียนชาร์ตอยู่ที่เคาน์เตอร์พยาบาลแล้วก็เมาส์มอยกับพี่ๆเขาไปด้วย สักพักหนึ่งอ่ะมีคนไข้จากเตียงล็อกแรก เดินมาที่เคาน์เตอร์พยาบาล บอกคุณพยาบาลเจ้า นอนบ่หลับเจ้า พี่พยาบาลก็ถามว่า เอ้าแล้วอย่างบ่หลับเจ้า ใจสั่นกับว่าจะใดป้าก็ตอบบ่ใจ้เจ้า อุ้ยย่าก็เดินไปเดินมาอยู่หั่น เดินผ่อหน้าคนนั้นเตื้อผ่อหน้าคนนี้เตื้อ ปิ๊กไปปิ๊กมาอยู่หั่น นอนบ่หลับ พี่พยาบาลเลยถามว่า อุ้ยย่าคนไหนเจ้า ชี้ป้าก็มองไปมองมา แล้วก็ชี้ไปตรงเตียงล็อกกลางครับนี่ดอกทุกคนเตียงล็อกกลางสิบเตียงนั่นนะทุกเตียงใส่ tube on ventilator หมดเลย คือเตียงล็อกกลางเนี่ยจะเป็นคนไข้หนัก ไม่ก็คนไข้เฝ้าระวัง on tube อะไรเงี้ยนะครับเขาให้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามองจากเคาน์เตอร์พยาบาลเห็นได้ตลอดเวลา ทีนี้คนนอนต่อเครื่องช่วยหายใจอยู่เนี่ย tube คาปากอยู่เนี่ยจะถอด tube เล่นแล้วก็เดินไปชมเตียงนู้นเตียงนี้ แล้วก็กลับมานอนเอา tube ใส่คอต่อ ventilation เองได้เหรอครับ ไม่ได้ คุณป้านี่ก็ชะเง้อมองแล้วก็ฮะเนาะเตียงสามฮะเนาะเฮ้ย อุ้ยย่าเตียงสามมาพังภาพมาห้าเดือนแล้ว อยู่มาก่อนที่หมอขึ้นวอร์ดอยู่จนแบบเป็นโรคแทรกซ้อนทุกโรคโรคติดเชื้อทุกตัวในโรงพยาบาลแล้วอะล่าสุดเดินราวแทนกูแล้วพี่เนาะเคสนี้ห้าทุกคนแล้วอะเหมือนประคองสัญญาณชีพไปเฉยๆอะแต่ที่จำได้แม่นคืออะไรรู้ไหมลูกสาวเขาอะมาเยี่ยมทุกเช้าเลยครับมาเยี่ยมทุกครั้งนะก็จะจับมือแล้วก็ร้องไห้แล้วก็กลับอย่างเงี้ยครับทุกวันเอ็นดูขนาดเลยอะตัดภาพมาในวอร์ดพี่พยาบาลอีกคนเข้ามาพอดีชีกำลังเตรียมตัวมาขึ้นเวรดึกครับชีบอกมีคนไข้อยู่หน้าวอร์ดท่านเยอะอย่างนางเตลไปทางนอกได้นะแล้วหน้าคุ้นขนาดเลยปี้เหมือน แล้วชีก็หันมองไปรอบๆก่อนจะพูดเบาๆว่าป้าล็อกกลางเตียงสาม <laughs> ยาในดีหมอกลางลุกขึ้นปิกหอพักเลยครับบายูแล้วครับวอร์ดกัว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 อ่ะตอนเช้ามาไปราวเหมือนเดิมครับลูกสาวมาเยี่ยมอุย่าแล้วก็ร้องไห้แต่วันเนี้ยพี่พยาบาลเขาเข้าไปคุยว่าเป็นห่วงอีเนาะคือเขาเป็นเงี้ยมาหลายเดือนแล้วกลัวเขาเป็นซึมเศร้าลูกสาวก็ว่าจริงๆเขาก็ทำใจมาบ้างแล้วเพราะหมอใหญ่บอกว่าคุณแม่อยู่ได้ที่เครื่องถ้าถอดท่อก็ไปเลยแต่ตัวเขาก็สองจิตสองใจครับใจหนึ่งก็อยากให้ถอดอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ถอดไม่อยากเหมือนเป็นคนสั่งให้แม่ตุยอะแต่พอมาเห็นแม่เป็นแบบเนี้ยก็เสียใจร้องไห้ทุกทีสงสารแม่ก็เลยแบบรอวันให้แม่ไปเองดีกว่าพี่พยาบาลก็เลยถามว่าคุณแม่ไม่ยอมไปเพราะเห็นลูกสาวมาร้องไห้ทุกเช้าหรือเปล่าอยากให้ลองคุยกับแม่ไหมแกอาจจะยอมไปนะพี่หมอเขียนเช้าอยู่แบบฮะมีคุยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะวอร์ดเนี้ยเขาจะมีพี่อยู่คนครับแกจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียนอะไรมาพร้อมเลยพนมมือเรียกชื่อคุยอุยย่าลูกสาวฝากบอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงเนอะลูกๆอยู่ดีกินดีบ่มีปัญหาอย่างซากอย่างอุยย่าอิดแล้วก็พักเตอะหลับสบายๆได้เลยนะหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับอเลสเลยอเลสคาเครื่องนั่นนะแล้วต้องพี่คนนี้คนเดียวเลยนะคนอื่นทำไม่ได้นะ Amazing ลำพูนมากครับสรุปอุยย่าก็ได้ไปสบายลูกสาวก็ได้คลายทุกข์เนาะ